ท่าน นพรัตน์ตรงสูงสาธารณสุขอำเภอสนม ท่าน ดร.พนพ พัวพันธ์ ผู้อำนวยการ โรงเรียนสนมวิทยาคาร ท่านอาจารย์ท่านผอ.สมนึกจิตหักแน่น ผู้อำนวยการโรงเรียนสนมศึกษาคาร ท่านสุพจน์ชัยวัเจริญ และท่านเพชรแสนสุขรองนายกเทศมนตรีตำบลสนม ท่าน ผู้หมวดครับผู้แทนของ ผู้กำกับนะครับ ท่านรองท่านประธานสภานะครับ วิไลศักดิ์นะครับระดมสุขและก็ท่าน รองประธานสภานะครับท่านสมาชิก ท่านผู้มีเกียรติที่เข้า ร่วมพิธีเปิด และท่านผู้เข้ารับการอบรม สัมมนานะครับ ในวันนี้ วันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ชื่อนะฮะ ชื่อของโครงการ อบรมนี่ก็ น่าสนใจนะครับท่านใช้ชื่อว่าอบรมแกนนำชุมชนเข้มแข็ง ร่วมรณรงค์และป้องกันการแก้ไขปัญหา ยาเสพติดในชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่า ผู้ที่เข้ารับการอบรม ดังที่ท่าน รองสุพจน์ชัยรายงานเมื่อสักครู่นี้ เห็นว่าเป็น ผู้นำในระดับชุมชนทั้งสิ้นนะครับ มีทั้งกำนันมีทั้งอปพรนะครับประธานอปพรอสมอะไรต่างๆนะครับ ก็เรียกว่าท่านเป็นเป็นเป็น เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าในระดับประเทศก็กำลังเดินสายเป็นทัวร์ทัวร์นกขมิ้นทัวร์อะไรอยู่นะฮะ คือเป็นระดับผู้นำนะครับ ของชุมชน ของตำบลของหมู่บ้านนะครับ ถ้าจะพูดถึงภัยเสพยาเสพติดแล้วคงต้องไม่พูดละเพราะมันเยอะ รู้ว่ามันร้ายแรงจนไม่ต้องพูดถึงว่าร้ายแรงยังไงว่ามีผลกระทบต่อประสาทอะไรยังไงไม่ต้องส่วนผสมมีอะไรบ้างทุกท่านคงรู้หมดแล้วล่ะ ถึงไม่รู้ว่าส่วนผสมมีอะไรก็มันไม่ใช่ของดีแน่เพราะกินแล้วบ้านะครับ กินแล้วก็สติไม่ดีนะครับ จากคนดีๆก็ จากคนน่ารักจากคนหล่อคนสวยก็เปลี่ยนไปอีกรูปหนึ่งนะครับ เนี่ยคือผลของยาเสพติดท่านคงเห็นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในเรื่องของผลกระทบเนี่ย มันมีมากนะครับ เมื่อกี้ท่านรองบอกว่ามีผลกระทบต่อสังคมต่อเศรษฐกิจต่ออะไรต่างๆมีมากมายเหลือเกิน เราลอง เราลองไล่เรียงดูนะครับ ไล่เรียงดูว่า มันกระทบเนี่ยลองไล่จากตัวเราไปเลยตัวตัวคนที่ที่เป็นทาสของยาเสพติดแล้วกัน คือตกเป็นทาสแล้วเนี่ย คือก่อนที่จะมาเป็นทาสเนี่ยมันก็จะมีเหตุมีมีมี มีเหตุ มีปัจจัย ที่ทำให้มันมาตกเป็นทาสนี่มากนะครับ ก็เริ่มจากลองก่อนนะฮะจากลองก่อนถูกชักชวน อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ได้ของฟรีก่อน เขาให้ฟรีๆเอาไปลองดู เพื่อนให้มารุ่นพี่ให้มานะครับ ในหมู่วัยรุ่นจะเป็นเยอะนะครับ เด็กที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ย ก็ลองก่อนของฟรีลองก่อน นะครับ พอแล้วพอลองติดแล้วก็ต้องซื้อนะฮะ ซื้อก็ซื้อจากน้อยๆก็เป็นซื้อเยอะขึ้น ซื้อมากขึ้นทุกวันทุกวันจากเคยเสี้ยวหนึ่งก็เป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมาก็เป็นเม็ดหนึ่ง เม็ดก็เป็นสองเม็ดเป็นสามเม็ดเพิ่มปริมาณไปเรื่อยเพราะร่างกายเก่งขึ้นนะฮะรับได้มากขึ้น ซื้อไปซื้อมาเงินขนมที่ให้ค่าขนมได้ค่าขนมมาก็ไม่พอนะครับหรือมีรายได้ทำงานแล้วก็แล้วแต่ก็ไม่พอ ไม่พอก็ต้องขโมย ได้อะไรก็หยิบไปก่อนนะหาอะไรขายได้เป็นเงินเป็นสตางค์ก็ไปหาเอามาก่อนนะครับ เอามาก่อน อย่างที่รองสุภชัยบอกว่าเนี่ยเป็นปัญหาอาชญากรรมอย่างนี้นะมาจากอันเดียวกันเนี่ยแบบทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะสร้างปัญหาต่อเนื่องไปไม่รู้จบเยอะแยะไปหมดนะครับ มันก็จะกระทบตั้งแต่คนตั้งแต่บุคคลเนี่ยในระดับบุคคล ถ้าพูดกันผลกระทบเป็นระดับระดับไปนะระดับบุคคล ระดับครอบครัว ระดับชุมชนหรือสังคม ระดับประเทศ นะระดับประเทศนะครับแล้วก็ระดับโลกด้วยนะครับคือระดับนานาชาตินี่ แน่นอนนะผลกระทบต่อในระดับบุคคลเนี่ยแน่นอนเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกว่า มันก็ทำให้ คน คนดีๆ ก็กลายเป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะครับ บุคลิกดีๆหล่อๆสวยๆก็ไม่หล่อไม่สวยแล้วบุคลิกเสียหายนะครับ บุคลิกเสียหาย แล้วแน่นอนเบื้องต้นสุขภาพมันเสียอยู่แล้วไปติดยาเนี่ยได้ยาเข้ามาสุขภาพไม่ดี สุขภาพดีทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งสมองเสียไปหมดนะครับนี่ตัวบุคคลเฉพาะตัวเขาตัวตัวคนเดียวนะครับ ครับ พอเริ่มจากตัวเองมันกระทบไปถึงครอบครัว ทบครอบครัวด้วย ครอบครัวไหนถ้ามีสมาชิกในครอบครัวที่ ตกเป็นทาสของยาเนี่ยหลงไปติด ผมพยายามจะไม่โทษของคนที่ติดนะบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจ คือมันหลงไปแล้วมันติดไปแล้วเนี่ยมันถอนยาก แม้แต่ในวงการแพทย์เนี่ยที่ก็ต้องจำเป็นต้องให้ยาให้มอร์ฟีนให้อะไรต่างๆแก้เจ็บปวดเนี่ย ให้จนคนไข้ติดนะครับรับมากๆเนี่ยติด ติดนะครับหายป่วยแล้วต้องไปหามาใช้ก็มีเหมือนกันนะฮะบางทีนั่นคือตัวอย่างที่ว่าเขาไม่ได้อยากจะติดอยากจะอะไรแต่ว่าพอหลงไปแล้วหลุดไปแล้ว มันก็ติดนะติดก็ถอนตัวไม่ขึ้นก็ตกเป็นทาสไป นะครับ ก็กระทบครอบครัวนี่ผลกระทบต่อครอบครัวจากตัวเองแล้วก็สู่ครอบครัวแล้วนะครับ ครอบครัวก็ สิ่งแรกเลยในเรื่องของความสุขในครอบครัวหายไปแน่ ลูกติดยามานั่งหัวเราะชอบใจทุกวันไม่มีนั่งกลุ้มใจครับพ่อแม่เขาไม่รู้จะทำไงตาย จะแก้ไขปัญหาไงดีมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นในครอบครัวนะครับ ทะเลาะวิวาทขัดแย้งมีแน่นอนเพราะว่าอะไร คนเมื่อสภาพจิตใจไม่ปกติเนี่ยมันก็คุยปกติไม่ได้นะครับ ก็จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งในครอบครัวมีปัญหาครอบครัวนะครับ มีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจ เศรษฐกิจครอบครัวย่ำแย่ เศรษฐกิจตัวเองพังไปแล้วแน่นอนนะครับ เงินหามารายได้ที่ได้มาไม่พอ ก็ไปฉุดรั้งให้เศรษฐกิจของครอบครัว พ่อแม่ที่มีรายได้พี่น้องที่มีรายได้ก็ต้องมาเสียกับไอ้ คนที่ ตกเป็นทาสยาเนี่ยอีก เศรษฐกิจเสียหายในครอบครัวเสียหาย นี่นี่ในครอบครัวนะครับกระทบหมดเลย กระทบไปถึงในเรื่องของสังคมอีกนะครับ เป็นไงครับถ้าครอบครัวไหนที่มีลูกติดยาทั้งสี่ห้าคนได้รับการส่งเสริมยกย่อง จะรับโล่ไม่มีทาง คนก็รังเกียจ สมาชิกในครอบครัวสังคมก็รังเกียจไม่ชอบ นะครับ ไปไหนก็ไม่ค่อยอยากจะไป คนก็ไม่อยากจะคบกับทั้งครอบครัวเลยนะครับมันก็เสียหายไปหมดนะครับ มีผลกระทบแล้วก็ชุมชนไหนที่มี มีเยอะๆขึ้นมามันก็ชุมชนก็เสียหายอีกแล้วนะครับ การพัฒนาต่างๆเวลาจะเรียกประชุมอะไรต่างๆเขาไม่สนใจหรอกครับเวลาจะให้พัฒนาให้ความร่วมมือเรื่องใดๆเนี่ยเขาก็ไม่สนใจ นะครับเพราะเขามีเรื่องอื่นที่เขาจะต้องไปทำนี่ยังไงจะให้มียาทำไมจะมีเขามีอย่างที่เป็นภาระมากกว่านะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของ ของ ผลกระทบ ต่อครอบครัว แล้วสมมุติว่าหัวหน้าครอบครัว อย่างเมื่อกี้พูดถึงแค่สมาชิกเนี่ยถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไป เอาละเป็นผู้เสพ นะครับก็ทำให้มีปัญหาแน่นอน ถ้าถึงขนาดเป็นผู้ค้า นะครับเป็นผู้ผลิต หัวหน้าครอบครัวถ้าถูกจับกุมดำเนินคดีต่างๆขึ้นมาเนี่ย สมาชิกในครอบครัวลูกเมียต่างๆก็แน่นอนครับเดือดร้อน เดือดร้อนไปด้วยนะครับ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องส่วนพัวพันอะไรต่างๆก็ก็สามารถที่จะถูกดำเนินคดี หรือถ้าไม่รู้เรื่องด้วยเลยก็ ก็แย่ละก็แย่สมาชิกในครอบครัวลูกเมียก็แย่ละนะครับ ขาดเสาหลักเลยนะเสาหลักซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เป็นเสาหลักเป็นเสาอะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่นเป็นผลกระทบมันกระทบต่อไปถึงประเทศอะ ประเทศ ประเทศไหนที่มีในเรื่องของยาเสพติดมากๆนะครับ พอมีปัญหาแล้วก็ไม่แก้ไขอีกประเทศนั้นก็จะย่อมได้รับ การรังเกียจจากประเทศอื่นๆประเทศอื่นก็ไม่ค่อยอยากจะคบค้าด้วยนะครับ ก็ก็กลัวเหมือนกัน นะครับประชากรของประเทศนี้จะเข้าประเทศอื่นเขาก็ไม่อยากให้เข้าแล้วนะครับ หรือเข้าก็ต้องตรวจถี่ยิบนะไปจากประเทศไทยก็ต้องดูอย่างดีๆเลยอะไรทำนองนี้นะครับ มีปัญหานะครับ จนถึงระดับประเทศจากกระทบจากบุคคลไปถึงประเทศเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่รัฐบาลยกมาเป็นวาระแห่งชาติ เป็นวาระแห่งชาติ วาระแห่งชาติก็คือเป็นเรื่องที่ ที่จะต้อง ดำเนินการเป็นนโยบายของของชาตินะครับ วาระอำเภอวาระจังหวัดนี่ก็เช่นเดียวกัน นั้นอำเภอก็ถือว่าเป็นวาระของอำเภอด้วยนอกจากในเรื่องอื่นๆที่สำคัญสำคัญแล้วยกมาเป็นวาระอำเภอนะครับ นี่คือผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะหยุดยั้ง สิ่งที่หยุดยั้งได้มันก็ต้องไปหยุดอยู่ที่ในระดับล่างก่อน นะครับ มันเป็นเรื่องของต้นน้ำนะต้นน้ำต้องไปจัดการที่ต้นน้ำก่อนนะครับ เหมือนน้ำนะเหมือนน้ำเนี่ย ไม่ดูแลต้นน้ำเลยเรามาดูแต่ปลายน้ำมาดูแต่ทางนี้ ไปหาไอ้นู่นกั้นไอ้นี่กั้นขวางน้ำอยู่นั่นแหละนะครับมันก็ยังไงทำไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่ได้ดูตรงต้นน้ำกลางน้ำซึ่งขณะนี้ท่าน ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยกับคณะก็ไปดูเนี่ยนะไปดูปัญหาของเรื่องของ ของของน้ำเนี่ยนะครับ ไปดูจากทางต้นน้ำมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับควรจะหาทางป้องกันยังไงนะ ก็เช่นเดียวกันครับยาเสพติดต้องไปดูที่เรื่องไปที่ต้นน้ำไปที่ต้นน้ำแล้วจะดูยังไงนายอำเภอก็มาพูดลอยๆจะให้ผมทำยังไงดีนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าคือเรื่องยาเสพติดมันเป็นเรื่องระดับชาติ เป็นวาระแห่งชาติคือเป็นวาระของทุกคน ไม่ใช่วาระไม่ใช่เป็นเรื่องของส่วนราชการ ไม่ใช่เป็นเรื่องของสถานศึกษา นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราเน้นเนี่ยเป็นเน้นหนักที่สถานศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับสถานศึกษาเนี่ยจะต้องดูแลตรงนี้อย่างดีนะครับ ซึ่งก็ได้ทางทางผู้บริหารสถานศึกษาทางบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยช่วยเหลืออย่างดียิ่งนะครับเป็นหูเป็นตาให้อย่างดีนะครับ เป็นวาระแห่งชาติคือทุกคนต้องมีหน้าที่ด้วยกันครับ ไม่ใช่เฉพาะภาครัฐนะฮะ ทุกคนต้องมีหน้าที่ด้วยกัน เราก็มาดูที่ต้นน้ำที่ต้นตอเนี่ยมาแก้ไขตรงนี้นะครับ แก้ไขตรงนี้ เมื่อเป็นวาระแห่งชาติเป็นเรื่องของชาติ มันก็ต้องใช้พลังของชาติ นะครับแต่เราเรียกว่าพลังแผ่นดินนะพลังแผ่นดินนะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อศูนย์นะครับศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดก็เป็นศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดนะครับเปลี่ยนเป็นเป็นใช้คำพูดแบบนี้นะครับ แล้วก็นโยบายในเรื่องของห้ารั้ว ห้ารั้วนะครับมีรั้วโรงเรียนรั้วสังคมรั้วชายแดนอะไรต่าง <coughs> ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น เอ่ออะไรอ่ะผมก็จำไม่ได้เจ็ด เจ็ดแผน หกหลักสี่เล่งสี่เล่งอะไรต่างๆมันมีฮะเยอะเยอะเลยนะครับรู้แต่รู้แต่ว่าจำทั้งหมดมาประมวลเข้ามาอย่างนี้แหละนะครับ ก็จะต้องมีแผน มีเจ็ดแผนด้วยกันนะ เจ็ดแผน เจ็ดแผนแล้วก็มีหลักมีนโยบายที่ต้องเร่งรัดต่างๆนะครับ <coughs> ก็ต้องเริ่มที่จุดเริ่มต้นอย่างที่ผมว่านะครับใช้พลังแผ่นดิน พลังทุกท่าน เบื้องต้นเลย ในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร อันนี้อยู่ในในส่วนนโยบายที่เป็นเรื่องของเอ่อ สี่ปรับสามปรับอะไรไม่รู้นะผมไม่ได้จำมาปรับปรุงข้อมูล ข้อมูลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องถูกต้องตรงกัน ของอำเภอของตำรวจของสาธารณสุขของโรงเรียน นะครับของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ของ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของบุคคลที่เกี่ยวข้องต้องต้อง ต้องถูกต้องตรงกันนะครับ ไม่ตรงก็มาบูรณาการก็ต้องมาดูกันนะครับมาปรับกันนะครับมันข้อมูลข่าวสารนี่สำคัญที่สุด แล้วจริงๆในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนี่ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่ไม่ได้ข้อมูลเพราะไม่มีการบอกข้อมูลเท่านั้นเอง คนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมันสังเกตไม่ยากหรอกครับ ว่า คนนี้มีพฤติกรรมที่แปลกหรือเปล่า เวลาเขานอนไอ้นี่ก็ไม่ชอบนอน เขานอนไอ้นี่ออกจากบ้าน เขาออกจากบ้านมาทำงานไอ้นี่คนนี้นอนไอ้นี่แปลกแล้วนะครับ <laughs> รู้จักหลับรู้จักนอนเนี่ยตาแข็งทั้งคืนเลยนะครับ นี่ก็พฤติกรรมแปลกแล้ว ชอบรวมกลุ่ม ไปคบใครก็ไม่รู้เดี๋ยวก็มีคนแปลกหน้ามาหา นะครับ แล้วก็มีเงินมีทองใช้ผิดสังเกต นะ รู้สึกไม่ลำบากเลย ไม่เห็นทำอะไรแต่ทำไมไม่ลำบากเลยเราทำนาแทบตาย เราทำมาหากินแทบตาย พูดเรายังแย่อยู่เลยเนี่ยไอ้คนนี้มันไม่เห็นจะทำอะไรนะ ไปไปมามาไปไปมามาอยู่สุขสบายนะครับ ดูดูดูคนสุขสบายดูออกนะครับดูดูจะเห็นว่า ริ้วรอยต่างๆของความตรากตรำไม่เคยมี นะจะดูสบายนะฮะ ดูเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเขาบอกนะดูนะดูออกนะครับ ดูเฟอร์นิเจอร์นะ ดูออกนะครับบางคนเขาก็พลางเขาพยายามทำไม่ให้รู้แต่ว่ามันก็พอสังเกตได้ว่าไม่ลำบากแน่คนนี้ที่ไม่ได้ทำอะไรทำไมไม่ลำบากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงในระดับผู้เสพ ถ้าระดับผู้เสพเนี่ยบุคลิกอย่างที่ผมบอกมันเปลี่ยนไป ไม่มีหน้าผ่องใส สดชื่น ตาหวานยิ้มหวานเนี่ยจะหายไปหมด ไม่มี ไม่มีนะครับไม่มียิ้มหวานเหมือนพอนพรัตน์เนี่ยท่าน หัวหน้านพรัตน์เนี่ยไม่ใช่แล้ว ยิ้มไม่หวานหรอกเคยยิ้มหวานก็ยิ้มไม่หวานไม่ว่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับตาก็เหมือนกันมันก็เปลี่ยนไป ผิวพรรณอะไรต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปหมด แล้วก็ไม่ค่อยคบคนอื่นหรอกครับเขาจะไปคบกับพวกเดียวกัน เขาไม่ค่อยยุ่งกับใคร มันจะสังเกตออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนทัศนคติ มันมีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของทัศนคติอันนี้เป็นเรื่องของที่ต้องการปรับเหมือนกันเป็นนโยบายเหมือนกัน ต้องเป็นเปลี่ยนปรับปรุงทัศนคติเช่นว่าถ้ารู้ถ้ารู้ว่าลูกหลาน โอ้ยมันน่าจะติดไล่หมอนี่นะครับ อย่าไปอาย ต้องไม่อาย เพราะถ้าอายแล้วไม่ยอมไม่ยอมที่จะนำเขากลับเข้ามาสู่สังคมปกติเนี่ย จะยิ่งเป็นการผลักเขาหรือว่าดันเขาลงนรกไปเลย เร็วขึ้นเร็วขึ้น นะครับต้องไม่อาย ตัวอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหมครับในระดับประเทศเลยเสกโลโซ เสกโลโซนะครับ จากคนจากคนติดยาก็ติดหนักนะฮะติดจนจนหลอนหมดเลย ขับรถก็หาว่ามีคนขับรถตามจะมายิงจะมาฆ่าขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่โคราชมั้งโคราชนะบุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ไปด่าเขาไปว่าเขามึงแน่จริงนะเจออะไรต่างขับรถยิงก็ หลอนว่ามีคนขับรถไล่ยิง ไล่ฆ่า นะครับ เขาก็ตัดสินใจเข้ารับการบำบัด บำบัดมาได้รู้สึกจะเดือนหนึ่งหรือสี่สิบห้าวันนี่แหละนะครับ ได้แล้วแล้วต่อไปก็จะต้องเขาจะให้กลับบ้านนะ กลับบ้านแต่ก็จะต้องมาที่สถาบันธัญรักษ์อาทิตย์ละสองครั้ง อาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งมาเรื่อยๆสักสามเดือนหรืออะไรต่างๆแล้วก็ถัดจากนั้นไปหกเดือนเนี่ยก็จะ ค่อยๆห่างไป แต่เขาก็จะจับตาดูอยู่เป็นปีสองปีนะครับสองปีประมาณสองปี กว่าที่จะพ้นกระบวนการนี้แล้วก็ต้องดูตามอยู่เรื่อยๆนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วคนก็เห็นใจ คนเห็นใจ โจรนี่เวลากลับใจเนี่ยคนเห็นใจนะครับ แต่เวลาคนดีๆไปเป็นโจรนี่ไม่มีใครเห็นใจนะ นะครับต้องคิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้ถ้ารู้ว่ามีลูกมีหลานมีคนใกล้ชิด หรือคนอื่นก็แล้วแต่ก็ถือเป็นลูกหลานทั้งหมดละอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ท่านต้อง ถ้าพูดคุยกับเขาได้นำเขาเข้าสู่กระบวนการบำบัดได้ ยิ่งดี สมัครใจบำบัดได้ยิ่งดี ไม่ใช่ต้องรอให้ท่านผู้หมวดจับก่อนแล้วก็มาโอ้ยเดี๋ยวจะให้เป็น ไป สมัครใจดีกว่าอะไรต่างๆมันก็คุยกันอีกนะแล้วก็ถูกจับไปแล้ว คนรู้เรื่องกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว นะครับถ้าสมัครเข้ามาเนี่ยเขาไม่มีปัญหานะครับก็มาแบบเงียบๆซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายแรงนะครับ ถ้าเจอถ้าพบเห็นนะครับต้องปรับทัศนคติอย่างที่ผมว่าต้องไม่อาย นะครับ ถ้าผมมีลูกที่มีปัญหาอย่างนี้ผมก็ต้องไม่อายผมมีเพื่อนเหมือนกันเพื่อนกับลูกก็ก็มีปัญหา เขาก็ไม่อายครับ เขาก็ไม่อายแล้วก็ลูกเขาก็หลุดรอดพ้นเป็นกลับมาเป็นคนดีคนเนี่ยพอรู้พอรู้แล้วเนี่ยพอหันกลับไปดูพวกเขาเคยผ่านมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะจะจะกลับมายาก แต่ต้องไม่ใช่กลับมาสู่สังคมเดิมๆนะครับ แต่บำบัดเสร็จเนี่ยปัญหาที่ธัญรักษ์ผมเคยไปดูงานที่สถาบันธัญรักษ์เนี่ยเคยไปดูงาน ก็จำนวนไม่น้อยที่กลับเข้ามานะครับกลับเข้ามาคืน เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขากลับไปสู่สังคมเดิมพรรคพวกเพื่อนกันเพื่อนเก่าๆที่อยู่ในวงการเหมือนเดิมนี่ยังไม่นั่นก็ กลับไป ไปไปไปเจอสภาพเดิมว่างั้นเถอะนะครับอาจจะใจแข็งได้ระยะหนึ่งนะครับ พอมีปัญหามีอะไรกระทบกระทั่ง มันก็กลับ หวนสู่ วงจรเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ความรักความอบอุ่นในครอบครัวนี่เป็นพื้นฐานเลยท่านก็คงเคยฟังมาเยอะแล้วนะครับ ตัวผมเองผมเคยเจอนะครับ สมัยเรียนมัธยม มัธยมก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ก็ชวนผมไปกระท่อมเนี่ยเหมือนฉากเหมือนในหนังเลย ไปในกระท่อมแล้วเขาก็ สูบให้ผมดูเลยนะครับเอาไหมเอาไหมให้ผมฟรีเหมือนกันแต่ให้ผมฟรี ผมก็ไม่เอาผมก็กลับเลยผมเลิกคบเลยคนนั้นนะครับเป็นนักกีฬา บาสเกตบอล เป็นคนแข็งแรงมากนะครับเป็นนักกีฬาด้วย ต่อมา ถูกจับ ถูกจับนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะตายแล้วแหละคงเล่นมาเยอะๆคงไม่ไหวแล้วคงตายแล้วนะครับ ไม่รอดเคยเจอมา ถ้าสมมุติว่าวันนั้นเนี่ย ผมอยู่ในครอบครัวที่ไม่อบอุ่นนะครับวันนั้นนะที่ก็ชวนเฮ้ยเอาหน่อยวัชรีนะหน่อยอย่างนี้นะครับ สมมุติวันนั้นเนี่ยผมโอ้ผมเนี่ยเช้ามาพ่อแม่ก็ด่าทุกวันอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ว่าคนเดี๋ยวก็ว่าอย่างนี้อะไรต่างๆทุกวันมีปัญหากับบ้านตลอดชอบหนีออกมาหาเพื่อนต่างๆถ้าผมมีปัญหา โอกาสที่ผมจะหลุดไปเขาเนี่ยมันมีไหมครับมีมาก มีมาก หลุดไปเลยนะครับ หลุดไปเลยเอาเอาเอาว่ากุ้มใจอยู่ ผมอาจจะตกเป็นทาสไปด้วยกับเขาก็ได้ก็อยู่ในกระบวนการเดียวกันช่วยกันค้าช่วยกันขายก็ตายไปเลยนะครับ เป็นไปได้เพราะฉะนั้นความรักในครอบครัวความอบอุ่นในครอบครัวสำคัญ ที่สุดเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ เป็นวัคซีน เป็นวัคซีนที่จะป้องกันได้อย่างดีนะครับ ความรักความอบอุ่นเนี่ยเป็นวัคซีนนะครับเป็นวัคซีน ป้องกันได้ในเบื้องต้นนะครับ ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก็ฝากไว้กับท่านแหละนะครับฝากไว้กับท่าน เป็น แกนนำนะครับ ของหมู่บ้านของชุมชนที่จะช่วยดูแลเรื่องนี้ เป็นแกนนำที่จะช่วยสนับสนุน หน่วยงานส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องของ ทุกๆคนนะครับเป็นเรื่องของ ทุกส่วนภาคส่วนที่จะต้องเกี่ยวข้องแล้วก็ช่วยเหลือกันแก้ไขในเรื่องเหล่านี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณและขอชื่นชมนะครับเทศบาลตำบลสนมที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ จากการอบรม แกนนำนะครับ ขึ้นมานะครับขอขอบคุณ วิทยากรนะครับทราบว่าจากโรงพยาบาลสนมแล้วก็โรงพยาบาลศรีขอรภูมินะครับกับทางสถานีตำรวจภูธรสนมนะครับที่มาเป็นวิทยากรในวันนี้ ขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ พนักงานส่วนราชการนะครับของเทศบาลตำบลสนมทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน ช่วยกันดำเนินการในเรื่องนี้ โดยเฉพาะยิ่งขอบคุณท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกๆท่านนะครับที่ ถือว่าท่านเสียสละนะครับ ท่านไม่มาเนี่ยท่านก็ไปทำมาหากินได้อย่างดี <laughs> ไม่มาก็ได้นะไม่มาก็ได้ท่านไม่มาก็ได้ทำมาหากินไปมา ไม่เอาเสียเวลานะครับแต่ท่านเสียสละ ต้องขอขอบคุณท่านด้วยใจจริงเลยนะขอชมเชยในในความ ความเสียสละของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นสังคมก็อยู่ที่ท่านนะครับขอฝากฝังสังคมไว้กับท่านนะครับ ก็ ขอให้ คุณความดีสิ่งดีๆที่ท่านทำไว้นะครับขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ บารมีของ ปู่ตานะครับพระจักรวาลผ่านแผ้วและปู่ตาของ ทุกหนองนะครับปู่ตาทุกทุกองค์นะครับของอำเภอสนมได้ปกปักคุ้มครองบันดาลให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละ ประสบความสำเร็จในชีวิตโดยทั่วกันนะครับบัดนี้ได้เวลาที่เป็น มงคลและก็สมควรแล้วผมขอเปิดโครงการ ฝึกอบรมแกนนำชุมชนเข้มแข็งร่วมรณรงค์และป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนอย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชันของเทศบาลตำบลสนมณบัดนี้ครับ